โอ้โหนี่มาดูสดๆจากต้นเลยเนี่ย ดกมากเลยปีนี้ มากล้องเข้ามาใกล้ๆเลยเนี่ยโอ้โห เห็นไหมเนี่ยสวย เนี่ย มะม่วงมันกำลังแก่ๆแล้วมันออกจะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ อืม อืม สุดยอด อืม อ๋อเขาเขาเขาเรียกมะม่วงแก้วเนาะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็มี ดกปีนี้ดกปีนี้ดก สดๆจากต้น อืม สุดยอด อืม โอเค